Ism, onents, นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมปจิชามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสเพยาขาปรายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิราพาภวันตุมี มหาปุญโยมหาลาโภพระวันตเมีมิเตพาหุหัตติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระติโยวิราโคนายังวิระหิงสาวิราทาสีวิระทาสาวิราอิธิโยพุทธสมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารหรือ,รอ สัมปจิจฉามินาสังซีโมพรมมาจะมหาเทวาสเพยขาปารายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิราภาพาวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพาพาวันตุเมมิเตพาหุหัตติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทยโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิรธาศีวิรธา,าสา วีระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพงพาพาหาหาหารือ,รอสัมปจิตชามินาสังสิโม,โมพรมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาพาพระวันตุมีมหาปุญโยมหาลาโพพระวันตุมี มิเตพาหุหัติพุทธมะออุนมโมพุทธายะวิระทะโย ο, วิระโคนายังวิรหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะามานีมามะพุทธสะสวาโห وم, สมสำปฏิตามิเพีงเพิงพาพาหาหารือรือสมปจิตชามินาสังซิโม พรมมาจะมหาเทวาสเพยคาปราันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพรวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภะพ,าพาวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุณโมพุทธายะวิระทยโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิิโย พุทธสะมานีมามะพุทธะสวาโมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเหรือสัมปจิตชามินาสังซิโมพรหมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเมีมหาปุญโยมหาลาโเพระวันตุเม มิเตพาหุหาติพุทธะมะอุณโมพุทธายะวิรทัทยว,วิรโคนายังวิระหิงสาวิรธทศีวิรทัรทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสามปฏิชามิเพ่งเพงพาพาหาหาหรือรือสามปฏิตชามินาสังสิโม พรมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุมีมหาปุญโยมหาลาโพาพระวันตุมีมิเตพาหุหติพุทธะมะอาุณนะโมพุทธายะวิราทตยโยว,วิระโคนายังวิระหิงสาวิราทาศีวิราทาสาวิระอิทยโย พุทธสมาณีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือ,รอสัมปจิชามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสเพยคาขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาพาพระวันตุมีมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุมีมิเตพาหุหัตติ พุทธมาอาุนมโมพุทธายะวิระทโย ο, วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสามปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาหรือ,รอสามปจิตชามินาสังสิโม พรมมาจะมหาเทวาสเพยคขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอาุนะโมพุทธายะวิระทยโยวิระโคนายางวิระหิงสาวิระทาศีวิระท,ทาสาวิระอิทิโย พุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปิติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหา,ห,าหรือ,รอสัมปิติชามินาสังซิมโมพรหมมาจะมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิลาพาภวันตุมีมหาปุญโยมหาลาโพภวันตุมีมิเตพาหุหติ พุทธมะอาออนะโมพุทธายะวิราททยโยว,วิรโคนายังวิรหิงซาวิราทาสีวิราทาสาวิระอิธิโยพุทธสมาณีมามะพุทธสสะสวาโหมสามปติชามิเพ่งเพงพาพาหาหาหรือหรือ